ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้เมนูอาหาร ผัดกะเพราเห็ด เห็ด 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 ผัดกะเพราเห็ดนะคะ น้ำมันลงนะคะ พริกนะคะ พริกขี้หนู กระเทียม ตำนะคะ หมูไปรวนก่อนนะคะ เอาหมูไปรวนก่อนจะได้ง่ายๆนะคะ หมูไปรวนนะคะ มาผัดผัดผัดกับพริกนะคะ ผัดกะเพราเห็ด เห็ด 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 เห็ดนะคะ อาหารเหนือฝีมือป้าแบมเองนะคะ อร่อยง่ายๆ ป้าแบม <laughs> จามนะคะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ อร่อยเหาะนะคะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ผัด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 แล้วนะคะ เห็ดลงนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ แซ่บเวอร์ อร่อยเหาะนะคะ อลังการงานสร้างนะคะ งานนี้ ขอประทานอภัยนะคะ ผัดกะเพราทีไรจามทุกทีนะคะ แซ่บนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ หอมอร่อยนะคะ น่าทานไหมคะพี่น้อง นะคะ FC FC นะคะ ผัดเผื่อ FC ผัดเผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกบ้านนะคะ กะเพราเห็ด เห็ด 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 เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นะคะ ผัดกะเพราเห็ด เห็ด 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 เห็ดนะคะ หอมหัวใหญ่ใส่เข้าไปนะคะ หอมนะคะ มีอะไรก็ใส่ๆนะคะพี่น้อง อร่อยนะคะ ผัดกะเพราเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดนะคะ มีเห็ดออรินจิเห็ด เข็มทองนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ซื้อหมูมากิโลนึงนะคะหมูสับนะคะ หมูสับมากิโลนึงนะคะ น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวน้ำเห็ดเขาก็ออกมานะคะพี่น้อง น้ำผักเขาก็จะออกมานะคะ แซ่บนะคะ หอมนะคะ งานนี้มีจามมีเฮนะคะ อร่อยครบรสนะคะ ใส่เมกะเชฟนะคะเมกะเชฟเมกะเชฟนะคะ พลาดไม่ได้ก็ต้อง ซีอิ๊วหวานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไม่เป็น สีของผัดกะเพรานะคะ น้ำมันหอยนะคะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยนะคะ อร่อยอร่อยนะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะ ขอประทานอภัยนะคะ จามนะคะ นี่ค่ะ พระเอกนางเอกเขานะคะ ชูรสนะคะ น้ำเห็ดเขาก็ออกมานะคะพี่น้อง จามค่ะจาม รสชาติอร่อยนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะป้าแบมนะคะ ลำแต่แต่เจ้านะจ๊ะ ผัดกะเพราเห็ดนะคะ ลำแต่ลำว่าลำปะเลอะปะเตอลำขนาดนะเจ้า ผัดกะเพราเห็ดนะคะผัดกะเพราเห็ด <coughs> วิถีชีวิตบ้านๆนะคะมีอะไรก็เก็บใส่นะคะ มีอะไรก็เก็บใส่เก็บใส่นะคะ เมนูล้างตู้เย็นนะคะ เก็บใส่ให้หมดเลยนะคะพี่น้องนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อร่อยอร่อย โรยน้ำตาลนิดนึงนะคะ โรยน้ำตาลนิดนึงตัดเผ็ดนะคะ ตัดเผ็ดตัดเผ็ดค่ะ ความเผ็ดก็หวานนิดนึงนะคะ น่าทานมากเลยนะคะพี่น้อง น่าทานไหมคะ อร่อยอร่อยจ้า ผัดกะเพราเห็ดจ้า ผัดกะเพราเห็ด คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพี่น้องนะคะ ลดไฟอ่อนลงนิดนึงก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะพี่น้อง อร่อยอร่อยนะคะป้าแบมเมนูอาหารอร่อยทุกเมนูนะคะ เมนูอาหารเลิศรสนะคะ ป้าแบมมีวิธีทำอยู่ใต้คลิปนะคะ พี่น้องทุกบ้านท่านไหน FC ท่านใด อยากจะทำอาหารนะคะ ตามรอยป้าแบมไปนะคะ ใต้คลิปมีวิธีทำอยู่นะคะ วิธีทำอาหารนะคะ ตามใจชอบนะคะ อยากทานอะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป นะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการกินนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบมอร่อยเหาะแซ่บเวอร์นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยเหาะจริงๆนะคะ <coughs> นะคะ ตอนนี้รู้สึกเข้ากันดีแล้วเราก็ทำการโรยนะคะ โรยลูกโดดของเราเองนะคะ ให้สีสันชีวิตนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ให้สีสันของชีวิตของจานอร่อยนะคะ เมนูอร่อย เมนูจานเด็ดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ได้แล้วนะคะ เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะพี่น้อง คลุกเคล้าเข้ากันนะคะกะเพราจานยักษ์นะคะ ผัดกะเพราจานยักษ์นะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟกันแล้วนะคะพี่น้อง <coughs> ตักเสิร์ฟให้พี่ให้น้อง FC ทุกบ้านนะคะ จะได้ทานกับป้าแบมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ร้อนๆนะคะพี่น้องร้อนๆนะคะ FC FC นะคะ FC ทานกับป้าแบมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะนะคะ แต่งจานนิดนึงนะคะ แต่งจานแต่งจานนะคะ แต่งจานสวยๆนะคะ โอเคนะคะ ป้าแบมก็ได้ ผัดกะเพราเห็ดแสนอร่อยนะคะ อร่อยเหาะนะคะ ผัดกะเพราเห็ดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ให้เพื่อนๆ FC พี่น้องนะคะ ได้ทานกับป้าแบมนะคะป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็มาทำอาหารให้ทานก่อนนะคะ ช่วงนี้ทำอาหารให้ทานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอร่อยๆต่อไปนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำอาหารให้พี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกบ้านได้ทานกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเลิฟๆจ้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ